สวัสดีครับทุกคนครับ ปะกั๋นนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ผมจะทำเมนูง่ายๆ ครับเพื่อนๆ แบบอาหารจานเดียวครับ คือกะเพราครับ วันนี้ใบกะเพราของเฮานี่หันก่อ ใจ๊ดอกเลยครับ นี่ พริกขี้หนูครับ นี่ กระเทียม หรือบ้านเฮาฮ้องหอมขาวครับ พริกแห้งครับ นี่ ส่วนวัตถุดิบครับผม นี่ จิ๊นหนอกครับ หนอกวัว กะเพราหนอกวัว โอ้โถโถโถ เน็ตพ่องเปื้อนๆ จิ๊นหนอกนี่มันตึงเน็ตนะ เดี๋ยวพอหลายมันกะ ยังเหมาะอะ นี่ เดี๋ยวเฮาไปผัดกะเพรากั๋นครับทุกคน ไปเลย ไปทุกคน ใส่หอมนักๆ ครับ ลำ ตำ นี่ครับทุกคน เพิ่มความเด็ดด้วยก๋านฮูดดอกกะเพราใส่เข้าไปตวยครับ นี่ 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 ใส่เข้าไป ลูดเข้าไปครับผม นี่ เด็ดเข้าไปก้านมันนี่ครับ กิ๋นได้หมดครับทุกคน นี่ เอาไปตำเข้าไป เด็ดพ่อง นี่ ตำครับ กลิ่นกะเพรามันจะได้ออกในพริกครับ นี่ นี่ทุกคน วันนี้เพิ่มความหอมครับ ใจ๊น้ำมันงาครับผม หอมมาก น้ำมันงานี่นะ แล้วก็นี่ครับ ตี้เฮาตำนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ แล้วก็นี่ น้ำล้างครกครับ ขาดบ่ได้นะ คั่วให้หอมนะครับ กลิ่นหอมมากทุกคน <coughs> เอาว่าแล้วแจ้ง <laughs> ต่อไปก็ นี่ครับ จ่งไปเลย หนอกวัวเฮาครับ อื้อหือ ชิ้นอย่างงาม อย่างคือ หนอกวัวเฮาก็ใส่ฝาเขียวไปก่อนครับ แล้วก็พริกไทย เพื่อนดู ปรุงรสเลยครับทุกคน น้ำปลาเข้าไป ผงปรุงรสเข้าไป ใส่หลายแซ่บหลายเข้าไป ซอสปรุงรสเข้าไป แล้วก็ซอสหอยเข้าไป <coughs> แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ คือน้ำล้างครกครับ โจ่งลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ หนอกงัวตี๋นใหญ่ๆ นะครับ เพิ่มความซู่ซ่าด้วยพริกไทยเข้าไปแหมครับ กิ๋นคนเดียวครับ ใส่เต็มที่ <laughs> ดูต่างเนี้ย เนื้อหนอกน่ากิ๋นมากทุกคน ดูครับ มีไขมันแทรก สุดยอด เอา ใส่กะเพราเลยครับ บ่ดีผัดเมินครับผม นะ ผัดเมินเดี๋ยวมันจะบ่ลำไป ใส่กะเพราลงไปแล้วครับ กลิ่นกะเพราออกแล้วครับทุกคน ผัดให้มันหอมๆ นะครับ นะ น่ากิ๋นครับเพื่อนๆ เมนูง่ายๆ ครับ ไป ไปเลย ไปทุกคน จัดจานกันเลยครับผม กะเพราหนอกวัว โอ้โห เนี่ยคนเดียวเต็มที่ พอใบกะเพราเน้นๆ ครับ หนอกวัวเน้นๆ กิ๋นนักขนาด <laughs> นี่ น่ากิ๋นครับเพื่อนๆ ดูครับ ดูครับ ปัดโธ่ ยังคึ ยังคึ พอบ่หันใบกะเพราละ <laughs> นี่ อ่ะ โรยหน้าสักหน่อย แน่ๆๆๆ ไปกิ๋นกั๋นเลยครับ กะเพราหนอกวัว นี่ครับทุกคน กะเพราหนอกวัวของเราครับผม น่ากิ๋นครับเพื่อนๆ กิ๋นกับข้าวกล้องครับวันนี้ น่ากิ๋นแล้วครับ กะเพราหนอกวัวครับผม ไปกิ๋นข้าวตอนด้วยกั๋นครับทุกคน ไปเลย